พี่ฝนฝนค่ะผ้าอนามัยมีกี่แบบคะ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบผ้าค่ะ อันนี้ซักได้นะ ใครที่แพ้ผ้าอนามัยก็แนะนำให้ใช้ผ้าอนามัยผ้าแบบนี้นะคะ หรือใครที่อยากจะประหยัดสะดวกซักก็ใช้แบบนี้ซักเอาได้เลยค่ะ แบบที่สองก็จะเป็นผ้าอนามัยแบบทั่วๆไปค่ะ มีทั้งแบบมีปีกและไม่มีปีก มีความยาวก็หลายขนาดนะคะ ส่วนแบบที่สามจะเป็นแบบสอดค่ะ เหมาะสำหรับเล่นกีฬาเล่นน้ำหรือใครที่ไม่ชอบใส่ผ้าอนามัยก็ใส่ผ้าอนามัยสอดได้ ผ้าอนามัยสอดอายุเท่าไหร่ถึงใช้ได้คะมีประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้เลยค่ะ ผ้าอนามัยสอดอันนิดเดียวไม่ได้ทำลายน้องสาวขนาดนั้นนะคะ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นถ้วยอนามัยค่ะ ข้อเสียของอันนี้คือใส่ยากค่ะ แต่ข้อดีของอันนี้ไม่ต้องพกผ้าอนามัย ใส่ได้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ใส่นอนก็ได้นะคะ แบบที่ห้าก็จะเป็นผ้าอนามัยกางเกงเลยค่ะ เหมาะสำหรับใส่ตอนนอนนะคะ ไม่เหมาะสำหรับใส่ตอนกลางวันนะคะ เนี่ยใส่แบบนี้ตอนนอนก็จะทำให้ไม่เลอะที่นอนด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาประจำเดือนเลอะที่นอนลองใช้ผ้าอนามัยกางเกงดูนะคะพี่ฝนฝนค่ะ เราต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆสามชั่วโมงไหมคะ ต้องเอาไปเปลี่ยนที่โรงเรียนไหมคะ ผ้าอนามัยเนี่ยควรมีหนึ่งผืนพกติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ ประจำเดือนมาไม่รู้ตัวเราจะได้หยิบใช้ได้เลยนะคะ และเราเนี่ยก็ควรที่จะเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ เพื่อป้องกันการอับชื้นนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเป็นประจำเดือนตอนกลางวันพี่ฝนก็แนะนำให้เราใช้แบบ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เซนนะคะ จะได้ไม่เลอะหน้าเลอะหลังนะ แต่ถ้าเราใช้แบบ ยี่สิบสี่ เซนมันก็จะเลอะหน้าเลอะหลังนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังใส่ไม่เป็นนะ อันนี้เป็นผ้าอนามัยแบบกลางวัน ยี่สิบสี่ เซนเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบบางแบบมีปีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการซึมซับของเขากันนะคะ เห็นบางๆแบบนี้จะซึมซับได้ดีไหมนี่ ว้าว ซึมซับได้ดีไม่ทะลุนะคะ ถ้าไม่อยากให้ผ้าอนามัยห่อตัวไปข้างหลังก็แนะนำให้ใช้แค่ ยี่สิบสี่ เซนหรือ สามสิบ เซนก็พอนะคะ ในตอนกลางวัน ส่วนกลางคืนค่อยไปใช้แบบ สามสิบหก เซนกับ สี่สิบสอง เซนนะ พี่ฝนฝนคะน้องสาวหนูมีกลิ่นคาวประจำเดือนทำยังไงดีคะ ช่วงที่เราเป็นประจำเดือนเนี่ยน้องสาวเราจะมีกลิ่นมากกว่าปกติค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยใส่ผ้าอนามัยตลอดเวลานะคะ มันก็เลยเกิดการอับชื้น ถ้าไม่อยากให้น้องสาวมีกลิ่นระหว่างวันพี่ฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยใช้ทิชชู่เปียกสำหรับเช็ดน้องสาว เช็ดทำความสะอาดระหว่างวันน้องสาวจะได้ไม่เกิดกลิ่นอับนะคะ และตอนที่กลับมาที่บ้านก็แนะนำให้ใช้เป็นโฟมล้างน้องสาวนะคะ ตัวนี้เป็นโฟมนุ่มๆอ่อนโยนหอมดีนะคะ ใช้โฟมล้างน้องสาว ใช้กระดาษเช็ดน้องสาวเพียงเท่านี้น้องสาวเราก็จะไม่เกิดกลิ่นคาวแล้วค่ะ พี่ฝนฝนค่ะเวลาหนูใส่ผ้าอนามัยแล้วมันเลอะกางเกงในหนูทุกทีเลยค่ะ หนูใส่ผิดตรงไหนล่ะคะ ต้องทำยังไงอะคะ พี่ก็แนะนำให้เราเนี่ยใส่ผ้าอนามัยแบบ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เซนไปเลยนะคะ ตอนกลางวันจะได้ไม่เลอะหน้าเลอะหลังค่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยใส่แล้วยังเลอะอยู่นะคะ ก็แนะนำให้ใส่เป็นกางเกงในกันเปื้อนประจำเดือนเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีแผ่นกันเปื้อนประจำเดือนให้ด้วยนะคะ ใส่ยังไงก็ไม่ทะลุออกมานอกกางเกงแน่นอนค่ะ และดูด้านหลังนะคะ ไม่เลอะ ตรงนี้ไม่มีแผ่นรองกันเปื้อนนะคะ เห็นไหมว่าจะซึมนะ แต่ตรงนี้มีแผ่นรองกันเปื้อน ไม่ซึมนะคะ ไม่ซึม เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาใส่ผ้าอนามัยแล้วเลอะกางเกงก็แนะนำให้ใช้เป็นกางเกงกันเปื้อนประจำเดือนอีกทีนึงนะคะ ช่วงที่ประจำเดือนเราใกล้ๆจะหมดไม่อยากจะใส่ผ้าอนามัยเลย ใส่กางเกงในตัวนี้ก็เอาอยู่นะคะ ไม่ต้องใส่ผ้าอนามัยเลยก็ได้นะคะ มันก็ไม่เลอะออกมานะจ๊ะ แต่ช่วงที่มาแรกๆมาเยอะๆไม่แนะนำให้ใส่กางเกงในตัวนี้อย่างเดียวนะคะ ต้องใส่ผ้าอนามัยด้วยนะ พี่ฝนฝนค่ะ ประจำเดือนหนูมาครั้งแรกวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หนูอยากรู้ว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่คะ โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วหนูกลัวเลอะที่โรงเรียนนะคะ วิธีการนับรอบเดือนนะคะ ให้นับจากวันแรกที่หนูเป็นประจำเดือนเลยค่ะ นับไป ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันหนูก็จะรู้นะคะว่ารอบเดือนถัดไปเนี่ยมาเมื่อไหร่ ช่วงที่เราใกล้ๆจะเป็นประจำเดือนเนี่ยให้เตรียมผ้าอนามัยไว้เลยนะคะสำหรับใครที่แพ้ผ้าอนามัยพี่ฝนแนะนำให้ใช้ผ้าอนามัยออร์แกนิกเลยนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อเบเตอร์นะ ผ้าอนามัยใยไผ่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีไม่มีน้ำหอมนะคะ อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น ใช้ได้กับทุกสภาพผิวและผิวแพ้ง่ายเลยนะตัวนี้ย่อยสลายได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่ดูสิซึมซับได้ดีขนาดไหน และซองเนี่ยก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เก็บไว้ห่อผ้าอนามัยที่ใช้แล้วนะ เวลาที่เราทิ้งผ้าอนามัยเราต้องห่อให้น่ารักแบบนี้นะคะ ทิ้งใส่ซองกลิ่นจะได้ไม่เล็ดลอดออกไปนะคะ น้องๆที่มีประจำเดือนแล้วพี่ฝนแนะนำให้เราเนี่ยพกผ้าอนามัยติดกระเป๋าเอาไว้เลยนะคะ ถ้าประจำเดือนมาไม่รู้ตัวเนี่ยเราจะได้หยิบผ้าอนามัยไปใช้นะ พี่ฝนฝนค่ะหนูใส่ผ้าอนามัยแล้วคันมากเลยค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าแพ้หรือเปล่าคะ แบบนี้เขาเรียกว่าแพ้ผ้าอนามัยเลยค่ะ ถ้าเราแพ้ผ้าอนามัยพี่ฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยใช้เป็นผ้าอนามัยออร์แกนิกนะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อเบเทอร์นะ เขาทำจากใยไผ่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ไม่ใส่สารเคมีไม่มีน้ำหอมนุ่มสบาย เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ผิวอ่อนโยนแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ แล้วการซึมซับล่ะคะ ดีไหม เดี๋ยวจะเทน้ำให้ดูเลยนะคะ เห็นไหมคะ ซึมซับได้ดีมากเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นแบบยาว สามสิบห้า เซนนะคะ ใส่ไปไม่ต้องกลัวเลอะเลยนะคะ ซองกระดาษก็อย่าทิ้งนะคะห่อให้สวยงามแล้วก็ใส่ซองกระดาษค่อยทิ้งนะคะ ใครที่แพ้ผ้าอนามัยลองใช้ผ้าอนามัยออร์แกนิกดูนะคะ